ตอนที่220เชื้อเชิญ ชุยหังไม่ได้กลับไปห้องพักแต่กลับไปที่ร้านอินเทอร์เน็ต เมื่อพนักงานเห็นเขาก็ประหลาดใจเป็นอย่างมาก พวกเขาคิดว่าชุยหังกลับไปนอนแล้ว ชุยหังไม่ได้สนใจกับสายตาของพวกเขาจึงกลับไปที่นั่งของตัวเอง จากนั้นก็เปิดคอมและเปิดเวยป๋อของตัวเองขึ้นมา เขายังไม่เคยอัปเดตอะไรเลยแต่ครั้งนี้เขาโพสต์ลงเวยปัวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ปีใหม่ฉันคนใหม่อนาคตจะเป็นอย่างไร หลังจากที่โพสต์ไปแล้วเขาก็คลิกไปที่อัลบั้มรูปส่วนตัวและมองรูปถ่ายของตัวเองและหลูจื้ออย่างใจลอย ก่อนที่จะรู้ตัวเขาก็หลับไปแล้ว เมื่อตื่นขึ้นมาพนักงานก็กำลังทำความสะอาดอยู่ ชุยหังขยี้ตาไปมาจากนั้นก็บิดขี้เกียจ ในมือถือมีข้อความที่ยังไม่ได้อาจอยู่ 2-3 ข้อความซึ่งเป็นของซ่งไข่ทั้งหมด ชุยหังไม่ได้สนใจเพราะตอนนี้เขาง่วงมากจริงๆถ้าไม่ทำให้ร่างกายเหนื่อยล้าเขากลัวว่ากลับห้องพักไปจะนอนไม่หลับ ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่สามารถห้ามตัวเองให้คิดถึงหลูจื้อตลอดเวลา เขาสลึมสลือและเดินสเปะสปะกลับไปถึงห้องพัก ห้องพักก็ยังคงเงียบเหงาเหมือนเดิม ชุยหังถอดเสื้อผ้าจากการทนอึดอัดจากข้างหลัง จากนั้นก็ตรงไปนอนอ เมื่อตื่นขึ้นมาก็เป็นเวลาบ่ายแล้ว ชุยหังนับถือนัวเองเล็กน้อยที่ตอนนี้เขายังหลับได้ ในวีแชทมีข้อความของหลูจื้อส่งเข้ามา และยังมีสายที่ยังไม่ได้รับอีก ชุยหังคิดว่าหลูจื้อต้องส่งมาตอนที่เขากำลังหลับอยู่แน่นอน หมูน้อยจอมขี้เกียจตื่นหรือยัง ยังหลับอยู่เหรอกี่โมงแล้วตื่นขึ้นมาส่งข้อความไปอวยพรเพื่อนกับญาติได้แล้ว เมียเหนื่อยจากเมื่อคืนใช่ไหม อยู่ไหม ถ้าตื่นแล้วตอบกลับมาให้ฉันรู้ว่านายกำลังทำอะไรด้วยนะ ชุยหังเห็นข้อความสุดท้ายและคิดว่าหลูจื้อไม่น่าจะสะดวก ดังนั้นเขาจึงส่งตอบกลับไป ฉันตื่นแล้วนอนหลับสนิทนานเลย ทางด้านของหลูจื้อกลับไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย ชุยหังมองดูที่เวลาที่หลูจื้อกำลังคุยกับเขาเป็นช่วงเช้าทั้งหมด หลังจากที่เขากลับไปแล้วเหมือนว่าจะไม่มีเวลาได้นอนเลย ชุยหังกำลังคิดว่าเขาจะนอนอีกสักพักหรือจะตื่นมากินอะไรบ้างและซ่งไข่ก็โทรเข้ามา ฮัลโหล สวัสดีปีใหม่ครับ ครูฝึกซ่ง ชุยหังทักทายอย่างสุภาพ สวัสดีปีใหม่โตขึ้นอีกปีแล้วนะ เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง ซ่งไข่เอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบ ก็ดีนะ แต่ง่วงนิดหน่อย หลูจื้อได้ไปหาไหม ซ่งไข่เอ่ยถาม ชุยหังลังเลสักพักว่าจะควรบอกความจริงดีหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็คิดได้ว่าเรื่องของหลูจื้อก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็เป็นซ่งไข่ที่บอกเขาเอง ยิ่งไปกว่านั้นเขาเหมือนจะไม่ได้คิดร้ายอะไรกับตัวเอง ในเมื่อเขาอยากรู้บอกไปก็ไม่เป็นไร มาครับซื้อของมาให้นิดหน่อยชุยหังเอ่ยขึ้น ดีแล้ววันนี้วันแรกของปีใหม่นายไปอวยพรยังซ่งไข่เอ่ยถาม ชุยหังรู้สึกเสมอว่าตอนที่ซ่งไข่คุยกับตัวเองเหมือนว่าตัวเองจะไม่สามารถคุยได้อย่างสบายใจ เมื่อกลับไปมองที่สาเหตุนั้นอาจเป็นเพราะตัวเองเคยปฏิเสธเขาแต่เขาแสร้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นและรักษาความสัมพันธ์กับตัวเองไว้เสมอ เขาพูดขึ้นยังเลยเพิ่งตื่นไม่นานพอดีเมื่อนอนไม่ค่อยหลับ อวยพรเสร็จแล้ววันนี้มาที่บ้านฉันสิชุยหังยกหัวข้อที่เขาต้องการก่อนหน้านี้ขึ้นมาอีกแล้ว ชุยหังเอ่ยตอบไม่ละฉันไม่รู้ว่าหลูจื้อจะมาหาตอนไหน หลังจากที่ซ่งไข่ได้ยินก็เงียบไปสักพักจากนั้นก็เอ่ยตอบโอเคงั้น2 วันนี้ฉันไปหานายเองถ้าแบบนี้จะได้ไหม ตอนที่221ผิดนัดอย่างสบายใจ ชุยหังรู้สึกว่าถ้าเขาปฏิเสธอีกต่อไปก็เหมือนไม่ให้เกียรติเขาเลย ถ้าหากเขาตอบตกลงก็กังวลว่าหลูจื้อจะคิดมาก ถึงอย่างไรหลูจื้อก็รู้ว่าซ่งไข่เป็นคนอย่างไรถ้าหากเขาเข้าใจผิดระหว่างตัวเองกับซ่งไข่ก็จะไม่ดี ไม่ต้องคิดมากหรอกหลูจื้อเชื่อใจนายอยู่แล้วฉันดูก่อนวันที่5น่าจะว่างนะแล้วจะไปเยี่ยมนายซ่งไข่เอ่ยบอก ในเมื่อเขาพูดมาแบบนี้ชุยหังก็คงไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป เขาเอ่ยตอบงั้นถ้าถึงเวลาค่อยว่ากันเถอะถ้าคุณมีธุระก็ไปทำก่อนได้เลยนะ หนาดไม่มีนะ 2-3 วันมานี้ก็ไปงานเลี้ยงเหล้ามาแล้วซ่งไข่เอ่ยตอบ ชุยหังไม่ได้พูดอะไรอีกเขาไม่ได้คาดหวังอะไรกับนัดครั้งนี้เลยเพราะว่าไม่ใช่หลูจื้อ หลูจื้อเพิ่งตอบข้อความกลับมาในตอนเย็นแต่ดูเหมือนเขาจะเมามาก เมียจ๋าวันนี้ฉันปวดหัวนิดหน่อยพรุ่งนี้ตื่นแล้วค่อยมาคุยกันนะ ชุยหังกังวลใจเล็กน้อยเขาไม่เคยเห็นหลูจื้อดื่มเหล้ามาก่อนไม่รู้ว่าเขาดื่มเหล้ากับใครไม่รู้ว่าอยู่กับผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ไม่นานหลูจื้อก็ส่งข้อความมาอีก ฉันอยู่คนเดียวไม่ต้องคิดเพ้อเจ้อล่ะนอกจากนายฉันก็แต่ต้องใครไม่ได้อีกแล้วรักนายนะฝันดี ชุยหังรู้สึกทันทีว่าสิ่งที่เขากังวลเมื่อสักครู่ไม่มีประโยชน์อีกแล้ว ความจริงแล้วมีหลายเรื่องที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องคิดมากไป วันนี้เป็นหนึ่งวันที่ผ่านไปด้วยดีเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดชุยหังก็หาอะไรกินเล็กน้อยจากนั้นก็เข้านอนเลย วันต่อมาตอนที่หลูจื้อติดต่อเขาเข้ากลับมาเขายังคงมีอาการปวดหัวเล็กน้อย หลูจื้ออธิบายกับเขาว่าเมื่อวานออกไปดื่มเหล้ากับญาติที่บ้านเพราะว่าเขาอยู่แต่ในกองทัพแม้จะไม่ได้อยู่ไกลบ้านมากแต่ก็ไม่มีเวลาออกไปสังสรรค์กับพวกเขาเลย ดังนั้นเมื่อวานถือเป็นการรวมตัวกันของครอบครัว ชุยหังไม่ได้แสดงความเห็นอะไรเพียงแค่กำชับกับเขาว่าหลังจากดื่มเหล้าแล้วห้ามขับรถ เขาไม่ได้บอกหลูจื้อเรื่องที่ซ่งไข่จะมาหาเขาในวันที่5ถึงอย่างไรเขากับซ่งไข่ก็บริสุทธิ์ใจไม่มีความจำเป็นต้องอธิบายอะไร คำอธิบายที่ยิ่งใหญ่แบบนี้เห็นได้ชัดว่าตัวเองกำลังหวาดระแวง เขาไม่ได้ถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างหลูจื้อกับผู้หญิงคนนั้นพัฒนาไปไกลแค่ไหนแล้ว ในเมื่อถามแล้วคนที่ไม่สบายใจก็มีแค่พวกเขาสองคน บางเรื่องที่พวกเขาพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดถึงดีกว่า เพื่อจะได้ไม่รู้สึกประหม่าเมื่อทั้งสองคนต้องเผชิญหน้ากับปัญหานี้ เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าในที่สุดวันที่5ก็มาถึง ชุยหังกำลังคิดอยู่ว่าถ้าหากวันนี้ซ่งไข่มาจริงๆตัวเองจะเผชิญหน้ากับเขาอย่างไร ซ่งไข่โทรมาหาเขาอย่างกระทันหันและบอกว่ามีธุระด่วนที่กองทัพซึ่งหลูจื้อต้องไปเหมือนกัน ชุยหังถอนหายใจอย่างโล่งใจจากความอึดอัดใจเล็กน้อย หลังจากนั้นเขาก็คิดได้ว่าผู้หญิงคนนั้นก็จะไม่มีโอกาสได้อยู่กับหลูจื้อตามลำพังซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก ไม่เป็นไรพวกคุณมีธุระอะไรก็ไปจัดการเถอะใกล้เปิดเทอมแล้วรูมเมทของผมก็น่าจะกลับมาแล้วเหมือนกันชุยหังเอ่ยตอบ ไว้รอพวกเราเสร็จธุระช่วงนี้ไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนายก็ไปคุยกับหลูจื้อเถอะฉันเห็นเขาเอาใจใส่นายมากเลยนะถึงยังไงเขาก็เป็นผู้ชายตรงไปตรงมาบางเรื่องก็คิดไม่รอบคอบนายแค่เข้าใจเขาบ้างก็พอแล้วซ่งไข่เอ่ยบอก ได้ผมเข้าใจแล้วขอบคุณครับครูฝึกซ่งไข่ถอนหายใจพร้อมเอ่ยบอกถ้าในเรื่องฉันตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้หรอก ตอนที่222หน้าที่ ประโยคนี้ทำให้ชุยหังไม่รู้จะคุยต่ออย่างไรเขาไม่อยากให้ความหวังซ่งไข่ เพราะเรื่องระหว่างพวกเขาไม่มีทางเป็นไปได้ เมื่อหลูจื้ออยู่ที่นั่นชุยหังก็รู้แล้วว่าตัวเองไม่สามารถชอบใครได้อีกแล้ว หัวใจของเขาสามารถเก็บคนไว้ได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น ชุยหังรู้ดีว่าตัวเองเป็นคนใจแคบ ทำให้นายลำบากใจหรือเปล่าซ่งไข่เอ่ยถาม ชุยหังบอกไปเปล่าผมแค่ไม่มีเกียรตินี้ ซ่งไข่พูดต่อนายพูดแบบนี้ไม่ได้กวนอยู่ใช่ไหมปฏิเสธฉันไปแล้วยังจะพูดอีกว่านายไม่มีเกียรติเหมือนกับว่าฉันทอดทิ้งนายไปอะ ชุยหังหัวเราะอย่างเขินอายพร้อมเอ่ยตอบผมหมายถึง ไม่เป็นไรฉันล้อนายเล่นเรื่องของความรู้สึกบังคับกันไม่ได้การที่ได้เจอกับคนที่ตัวเองชอบและเขาก็ชอบเราด้วยไม่ง่ายเลยนะเมื่อเจอแล้วก็รักษาไว้ดีๆล่ะซ่งไข่เอ่ยบอก ชุยหังพูดไปผมรู้ ความจริงแล้วช่วงนี้ที่บ้านของเขามีเรื่องนิดหน่อยแต่ฉันเห็นเขาจริงใจกับนายนายให้โอกาสเขาสักครั้งเถิดแล้วลองดูว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงซ่งไข่เอ่ยบอก ความจริงเขาและหลูจื้อต่างก็เดินมาสู่ทางตันแล้ว พวกเขาต่างคิดที่จะหลบหนีเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันหนึ่งวัน เพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น แต่ซ่งไข่กลับสนับสนุนให้พวกเขาเผชิญหน้าไปด้วยกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นมาก็เพื่อให้คนมาแบกรับมันไว้ ถ้าทนได้ก็เป็นชัยชนะ ถ้าทนไม่ได้ก็ต้องเสียบางสิ่งบางอย่างไป เอาล่ะ ฉันไม่คุยกับนายเยอะแล้ว ฉันเดาว่าเดี๋ยวหลูจื้อน่าจะโทรไปหานาย เรื่องที่ฉันบอกนายนายอย่าไปบอกว่าฉันบอกนายแล้วนะ จะได้เลี่ยงไม่ให้เขาคิดมาก รู้แล้วขอบคุณครับ ครูฝึกซ่ง ชุยหังเอ่ยตอบ ซ่งไข่เอ่ยบอก ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันเต็มใจไม่คุยแล้วนะ นายก็รู้ว่าฉันไม่อยากให้นายขอบคุณฉัน สิ่งที่ฉันอยากได้นายก็ให้ไม่ได้ เมื่อซ่งไข่พูดจบก็วางสายไปก่อน ชุยหังถือมือถือไว้และไม่ได้พูดเป็นเวลานาน เรื่องของความรู้สึก ความจริงแล้วไม่มีใครมาก่อนมาหลัง ไม่ใช่ว่าใครที่ปรากฏตัวก่อนจะสามารถอยู่ในใจตัวเองได้ แต่หลูจื้อบุกเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม จากนั้นก็ยึดพื้นที่นี้ได้อย่างมั่นคง ซ่งไข่พูดไม่ผิดไม่นานหลูจื้อก็โทรมาหาเขาบอกว่าได้รับคำสั่งจากกองทัพให้กลับไปทันทีวันนี้ 2-3 วันนี้อาจจะค่อนข้างยุ่งและอาจจะไม่มีเวลาติดต่อกับเขา ชุยหังไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเพียงแค่บอกเขาให้รักษาสุขภาพตัวเอง เพราะไม่อยากฟังรายละเอียดหน้าที่ครั้งนี้ของกองทัพ เรื่องเหล่านี้เป็นความลับของกองทัพ ตัวเขาจึงไม่ถามอะไรมากมาย ถามไปก็ไม่มีประโยชน์และจะทำให้หลูจื้อฝ่าฝืนวินัยไปด้วย จากนั้นเป็นเวลา1 สัปดาห์หลูจื้อแทบจะไม่มีข่าวอะไรเลย มีเพียงข้อความจากวีแชทไม่กี่ข้อความ และภาพที่ตัวเองถ่ายเซลฟี่ส่งมา จากนั้นก็บอกชุยหังว่าไม่ต้องตอบกลับ ตลอดทั้ง1 สัปดาห์หลูจื้อไม่รู้ว่าตัวเองใช้ชีวิตมาได้อย่างไร เขาเหมือนคนตายเดินได้ทุกวันผ่านไปด้วยการรอคอยเมื่อถึงตอนค่ำก็หลับไปด้วยความคาดหวังอย่างอื่น เซย่าอี้ชิวบอกกับเขาว่าจะกลับมาก่อนกำหนดและถามชุยหังว่าเขาจะมาอยู่ที่หอพัก2 วันได้หรือเปล่า ชุยหังครุ่นคิดสักพักแล้วถามเขาว่าทำไมกลับมาเร็วแบบนี้ เซย่าอี้ชิวบอกว่าครอบครัวของเขาวุ่นวายกับการแนะนำคู่ให้ ตอนนั้นชุยหังรู้สึกงงเพราะเพิ่งจะอยู่ปีหนึ่งก็หาคู่ให้เขาแล้ว ครอบครัวของเซย่าอี้ชิวกังวลแค่ไหนที่ลูกชายของพวกเขาจะไม่ได้แต่งงานมีทายาท นายกับแฟนคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เซย่าอี้ชิวเอ่ยถาม ชุยหังไม่รู้ว่าควรจะตอบอย่างไรจึงตอบอย่างขอไปที ก็ดีนะปีใหม่แล้วเขาค่อนข้างยุ่ง ฟังน้ำเสียงของนายแล้วเหมือนไม่ค่อยมีความสุข ถ้าเกิดว่าไปกันไม่ได้ก็ลองพิจารณาฉันดูสิ ตอนที่223กลับมา อย่าล้อเล่นแบบนี้นะ มันอึดอัด ชุยหังรู้สึกไม่ค่อยชอบอเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นหลูจื้อหรือเซย่าอี้ชิวมาพูดกับเขาเรื่องนี้ก็ทำให้เขารู้สึกว่าหัวข้อนี้หนักเกินไป เซย่าอี้ชิวเหมือนฟังออกว่าเกิดเรื่องอะไรจึงเอ่ยถามทำไมล่ะพวกนายมีเรื่องขัดแย้งกัน ไม่มีจะมีเวลาไปขัดแย้งอะไรกันชุยหังเอ่ยตอบ แม้แต่เวลาเจอกันยังยากเลยถ้าเอาเวลาที่เหลือมาขัดแย้งกันก็ไร้สาระเกินไปแล้ว โอเคถ้างั้นฉันกลับไปก่อนเวลานะนายรอด้วยล่ะเซย่าอี้ชิวพูดในที่สุด เดิมทีชุยหังอยากจะปฏิเสธแต่ทางนั้นวางสายไปแล้ว ชุยหังนั่งลงบนเตียงจากนั้นก็กอดขาตัวเองไว้เขามองในห้องพักที่เขาทำมันเละเทะไปหมดนึกถึงตัวเองในวันที่ผ่านมาต้องอยู่คนเดียวอย่างอ้างว้างและคิดถึงคนเหล่านั้นที่อยู่ในห้องพักนี้ นอกจากช่วงม.1 ที่พวกเขาทักทายกันในกลุ่มเหมือนว่าจะไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย ความจริงแล้วทุกคนยุ่งมากช่วงเพิ่งเข้าปีหนึ่งหลังจากกลับไปบ้านน่าจะไปบ้านญาติหลายคอนอ มีเพียงแค่เขาที่อยู่ในโรงเรียนเหมือนกับคนเฝ้าประตูไม่ได้ทำอะไรเลยสักวัน จนกระทั่งวันที่เซย่าอี้ชิวกลับมาหลูจื้อก็ไม่มีเวลาออกมาข้างนอกจึงใช้วีแชทติดต่อกับชุยหังเป็นระยะ ซ่งไข่ก็ไม่ได้โทรมาหาอีกเลยเห็นได้ชัดว่าพวกเขายุ่งมาก ทางด้านชุยหังรู้สึกปวดใจกับหลูจื้อเพราะช่วงตรุษจีนใหญ่พวกทหารเหล่านั้นไม่มีเวลาได้พักผ่อนและรวมตัวกับคนในครอบครัว แต่กลับต้องไปปฏิบัติหน้าที่อีกด้านหนึ่งอารมณ์ที่ค่อนข้างหนักหน่วงซึ่งความจริงเขากำลังซ่อนนิสัยติดคนของตัวเองไว้ เขาอยากจะคุยโทรศัพท์กับหลูจื้อทุกวันถ้าหากเงื่อนไขได้รับอนุญาตก็ยังอยากจะเจอเขาทุกวันอีกด้วย อย่างไรก็ตามตอนนี้แค่ได้รับวีแชทของหลูจื้อก็ถือว่าหรูมากแล้ว ชุยหังนายอยู่ห้องไหมฉันจะตรงไปหานายเลยนะตอนที่เซย่าอี้ชิวโทรมาชุยหังยังไม่ตื่น เขายังคิดว่าตัวเองกำลังฝันอยู่เซย่าอี้ชิวกลับมาแล้วจริงๆเหรอ เขาขยี้ตาแล้วมองทุกอย่างรอบห้องพบว่ามันคือเรื่องจริงที่นี่คือห้องที่ถูกเขาทำมันรกไว้ นายกลับมาแล้วจริงๆเหรอชุยหังหาคำยืนยัน กลับมาแล้วจริงๆฟังการเคลื่อนไหวของนายก็รู้เลยว่ายังไม่ตื่นต้องอยู่ห้องแน่ๆฉันกำลังจะถึงแล้วเซย่าอี้ชิวเอ๋ยบอกอ หลังจากนั้นทางด้านนั้นก็วางสายไป ชุยหังรีบลุกขึ้นมาจากนั้นก็รีบใส่เสื้อผ้า ไม่นานก็มีเสียงฝีเท้าที่เร่งรีบตรงทางเดินที่เงียบมาตลอดทั้งวัน ตอนที่เซย่าอี้ชิวปรากฏตัวอยู่ตรงนั้นเขาดูอ้วนขึ้นอีกครั้งเหมือนกับว่าอาหารช่วงที่กลับบ้านตอนตรุษจีนนั้นจะดีมากๆชุยหังเปิดประตูจากนั้นก็มองที่เขาพลางพูดขึ้นนายกลับบ้านไปเพิ่มน้ำหนักเหรอ ไม่กอดสักหน่อยเหรอเซย่าอี้ชิวเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบกอดอะไรล่ะเข้ามาเถอะ หากเรื่องที่เซย่าอี้ชิวสารภาพรักกับเขาไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนชุยหังอาจจะไม่ปฏิเสธ แต่ตอนนี้รู้สึกประหม่าเล็กน้อย ฉันเอาอาหารอร่อยๆมาให้นายด้วยเซย่าอี้ชิวเอ่ยบอกอ ชุยหังเอ่ยถาม แล้วนายเอาอะไรมา ถั่วลิสงความจริงฉันอยากเอาซาลาเปาไส้ถั่วแดงมาให้นายนะ แต่เอามาไม่ได้เพราะมาถึงที่นี่ก็ไม่ร้อนแล้ว คิดแล้วก็ช่างมันเถอะตอนนี้ทางนี้เริ่มอุ่นขึ้นแล้วใช่ไหม เซย่าอี้ชิวเอ่ยบอก ไม่ได้หนาวเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว ตัวฉันอุ่นกุมมือนายได้นะ ชุยหังรีบหลบไปพร้อมพูดขึ้น พอเลยไปนั่งทางนั้นก่อนเถอะนายนั่งเบาะนอนมาใช่ไหม เปล่านั่งที่นั่งแบบแข็งมาถึงยังไงคนก็ไม่เยอะที่นั่ง3คนของฉันไม่มีคนเลยฉันก็เลยนอนราบเหมือนเบาะนอนมาตลอดทาง อีกอย่างบัตรนักเรียนใช้ลดครึ่งราคากับเบาะนอนไม่ได้ด้วย เซย่าอี้ชิวเอ่ยตอบอ ชุยหังไม่ได้พูดอะไรต่อและไม่ได้ถามเขาว่าทำไมถึงกลับมาก่อนเวลา แล้วแฟนนายล่ะอยู่ที่นี่ตลอดทั้งวันหยุดเลย ตอนที่224กลับมาหมดแล้ว ชุยหังมองออกไปข้างนอกหน้าต่างก็สว่างแล้ว เวลานี้หลูจื้อน่าจะเริ่มทำงานแล้ว เขาตื่นเช้าและนอนดึกทุกวันแต่ก็ยังแบ่งเวลาเพื่อมาคุยกับตัวเอง คนที่ลำบากที่สุดก็คือหลูจื้อ ช่วงนี้เขาทำงานล่วงเวลาไม่มีเวลาหรอก ชุยหังตอบอย่างไม่ต้องคิด งานอะไรเหรอตรุษจีนยังต้องทำงานอีก เซย่าอี้ชิวเอ่ยถามขณะหยิบของออกจากกระเป๋า ชุยหังเอ่ยขึ้น เรื่องนายไม่ต้องถามแล้วขนาดฉันยังไม่เคยถามเรื่องงานของเขาเลย เซย่าอี้ชิวยื่นแอปเปิลมาให้พลางเอ่ย พูดจาลึกลับแบบนี้ตอนนี้ฉันสงสัยแล้วว่านายมีแฟนจริงหรือเปล่า ชุยหังรับแอปเปิลมาแล้วเช็ดอย่างลวกๆ จากนั้นก็กัดหนึ่งคำก่อนจะพูดขึ้น จริงสิไม่งั้นฉันจะอยู่ที่นี่ทำไมล่ะ แล้วจะมีประโยชน์อะไรถ้าไม่ได้มาอยู่กับนายช่วงตรุษจีน ชุยหังพูดต่อ นายรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ได้มาอยู่กับฉัน วันที่30เราอยู่ด้วยกันแล้วก็กินเกี๊ยวด้วย เซย่าอี้ชิวบอกไป โอเค ตอนนี้ความรักของนายเป็นสีชมพู เขายกเวลาทั้งวันให้นายก็จดจำมันไปตลอดชีวิตแล้วให้ฉันนอนเตียงไหนล่ะ ชุยหังมองสักพักแล้วชี้ไปที่เตียงของถังเฉิง นายนอนตรงนั้นก็ได้ โอเค สบายใจได้ฉันจะล้างเท้าทุกวัน เซย่าอี้ชิวเอ่ยบอก ร้านของกินเล่นรอบๆมหาวิทยาลัยทยอยเปิดทีละร้านมีเซย่าอี้ชิวมาอยู่เป็นเพื่อน ซุยหังก็ไม่เหงาอีกต่อไป อย่างไรก็ตามเซย่าอี้ชิวก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้มีความหมายอะไรต่อเขาเลย นอกจากล้อเล่นกันเป็นบางครั้งและไม่สามารถพูดถึงเรื่องระหว่างพวกเขาได้อีก2 วันต่อมาคนในห้องพักของเซย่าอี้ชิวก็กลับมา และใกล้จะถึงเวลาเปิดเทอมแล้วเขาจึงกลับไป ชุยหังตั้งใจทำความสะอาดให้เหมือนกับก่อนที่พวกเขาจะออกไป จากนั้นก็เช็ดกระจกและกรอบประตูให้ดี คนแรกที่กลับมาคือเหล่าซื่อถังเฉิง ขณะที่เขากำลังเข้าห้องก็พูดกับชุยหัง เหล่าอู่ สวัสดีปีใหม่ เหล่าซื่อ สวัสดีปีใหม่ ทำไมนายดูแก่ขึ้นหลังปีใหม่ล่ะ เหล่าอู่ ทำไมปีใหม่นายพูดแบบนี้ล่ะ ถังเฉิงเอ่ยขึ้น ชุยหังรีบเปลี่ยนคำพูดพลางเอ่ยบอก โอเค นายดูเป็นผู้ใหญ่และมีเสน่ห์ขึ้น ไปหมายถึงเสน่ห์แบบผู้ชายเหรอ ถังเฉิงไม่สามารถทำอะไรกับชุยหังได้ ไม่นานพี่ใหญ่เจ้าหลินก็กลับมา เมื่อเห็นว่าห้องพักสะอาดเรียบร้อย เขาจึงเอ่ยบอก เหลาอู่ ฉันกำลังคิดว่านายจะทำห้องเสียหายยังไงบ้าง แต่ดูตอนนี้แล้วไม่แย่เลยนะ มันจำเป็นไม่งั้นตอนพวกนายกลับมาฉันจะถูกรุมได้ ใครจะกล้าลงมือกับนายล่ะ นายเป็นสุดยอดชายแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะ ถังเฉิงแซว ชุยหังพูดไป นายเคยเห็นผู้ชายสูงไม่ถึง170 เซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเหรอ ความสูงอย่างฉันอยู่กับพวกเขาแล้วเหมือนเป็นคนพิการอันดับสอง ห้องพักกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เจ้าหลินยังนำของฝากขึ้นชื่อของกุ้ยหลิน3อย่างมาให้ด้วย มีทั้งเหล้าซานหวง กุยช่ายและเต้าเจี้ยวหมัก ชุยหังอยากลองเหล้าซานหวงสักหน่อย เขาจึงลองชิมและรู้สึกว่ารสชาติน่าตื่นเต้นไม่น้อยเลย เหล่าซานจังเผิงและพี่รองวังเฉียงมาถึงในเวลาเกือบค่ำ แต่เหล่าลิ่วมาถึงใน1วันต่อมา คนของห้องพักอื่นก็ทยอยกันกลับมา และห้อง 426 ก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง ขณะที่เปิดเทอมแล้วทางฝั่งของหลูจื้อดูเหมือนจะทำงานเสร็จในที่สุด จากนั้นก็มาหาคุยกับเขาสักพักแต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องเวลาที่จะมาหาหรือออกไปข้างนอกด้วยกัน พวกเขารู้กันทั้งสองฝ่ายว่าจะไม่พูดเรื่องผู้หญิงคนนั้นขึ้นมา อย่างไรก็ตามเรื่องบางอย่างคนบางคนแม้จะไม่ได้พูดถึงแต่ก็เป็นเรื่องจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงการมีอยู่ได้ ตอนที่ 225 พาเธอกลับบ้าน ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว หลูจื้อเอ่ยถามตามตรง ผ่านปีนี้ไปแบบไม่รู้ตัวเลย ชุยหังบอกไป หลูจื้อหัวเราะแล้วพูดขึ้น นายไม่ได้อยู่สบายๆเหรอ ไม่ได้เหนื่อยอะไรเหมือนพวกเราที่ไม่ได้พักผ่อนช่วงปีใหม่เลย ทหารบ่นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ แล้วที่บอกว่ายินดีบริการเพื่อประชาชนใครเป็นคนบอกกัน ชุยหังพูดติดตลก หลูจื้อเอ่ยบอก เด็กน้อยไม่ต้องมาบ้าเหมือนฉันหรอก รอฉันเสร็จงานช่วงนี้ก่อนเถอะจะทำให้นายรู้เองว่าฉันจะบริการนายยังไง ชุยหังเอ่ยตอบ นายหาข้ออ้างมาจัดการฉัน ทำไมเรียกว่าจัดการหลักบริการเมียตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ควรทำเหรอ หลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหัวเอ่ยตอบ โอเค นายมีเหตุผลฉันยอมแพ้ อย่ายอมแพ้สินายเป็นคนยังไงกันนายคือชุยหังพี่สะใภ้ของกองทัพผู้สง่างาม นายจะยอมแพ้ตามใจตัวเองไม่ได้นะ หลูจื้อเอ่ยบอกอชุยหังทำอะไรไม่ถูกจึงพูดขึ้น นายไปเรียนรู้กับใครมาเนี่ย ไม่ต้องเรียนหรอกก็แค่เปลี่ยนแนวให้นายมีความสุขบ้าง นายสบายดีฉันก็มีความสุขแล้ว สบายใจได้ฉันจะดูแลตัวเองดีๆ หลูจื้อเอ่ยบอกอชุยหังรู้สึกเสมอว่าบทสนทนาดังกล่าวไม่ได้มีประโยชน์อะไร แต่กลับทำให้เขายอมรับความลำบากได้อย่างน่าชื่นตาบาน สำหรับผู้คนที่หลงใหลในความรักนั้น การทำเรื่องเดิมซ้ำๆก็เป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์แต่แล้วยังไงล่ะแค่ในใจมีความสุขอะไรก็ไม่สำคัญแล้ว หลังจากเปิดเทอมแล้วชุยหังก็เริ่มยุ่งอีกครั้งทีมเต้นและชมรมนักข่าวเป็นที่ที่เขามักจะปรากฏตัวอยู่ที่นั่น เขาไม่อยากให้ตัวเองสบายเกินไปเพราะว่าตอนนี้หลูจื้อไม่ค่อยมีเวลามากนัก เขาจึงทำได้เพียงหาอะไรให้ตัวเองทำเดิมทีเขาไม่อยากพูดถึงเรื่องระหว่างพวกเขาสองคน ไม่ใช่เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นแต่เป็นเพราะทำตัวไม่ถูกมากกว่า เมื่อเห็นผู้หญิงคนนั้นในหน้าไทม์ไลน์วีแชทของหลูจื้อ หัวใจที่ไม่สามารถควบคุมได้ก็จมดิ่งลองอ เธอเป็นผู้หญิงที่ถือว่าน่ามองคนหนึ่ง ไม่ถึงกับพูดได้ว่าสวยมาก แต่ดูเหมือนว่านิสัยของเธอจะค่อนข้างสดใส ไม่เสแสร้งและใจกว้าง ซึ่งเป็นนิสัยที่ผู้ใหญ่รุ่นพ่อแม่น่าจะชอบ ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าแฟนของตัวเองไม่ได้ชอบผู้หญิงคนนั้นเลยสักนิดจึงไม่รู้สึกน้อยใจ บางทีเธออาจจะกำลังคิดว่าเวลาจะเปลี่ยนหลูจื้อได้และยังสามารถใช้ความประทับใจค่อยๆเปลี่ยนความรู้สึกของหลูจื้อ เธออาจจะกำลังรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ที่หลูจื้อบอกว่าไม่รู้สึกอะไรกับเธอ เพราะเขาเป็นทหารและไม่อยากทำให้เธอเสียเวลา แคปชั่นของหลูจื้อเขียนไว้ว่ายุ่งมาหลายวันแล้ว ในที่สุดก็มีเวลาพาเธอกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ ชุยหังไม่รู้ว่าจะบรรยายความรู้สึกของตัวเองอย่างไร มันไม่ใช่ความว้าวุ่นใจแต่เป็นความไม่สบายใจ เขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนกับหัวใจของเขาถูกดึงออกมา ดูเหมือนว่าอีกสักพักจะไม่สามารถหายใจได้อีกแล้ว ความจริงแล้วพวกเขากลับไปที่บ้านของหลูจื้อ ซึ่งหลูจื้อไม่ได้บอกเขาว่ามีวันหยุด แต่กลับพาผู้หญิงคนนั้นกลับบ้าน เมื่อเป็นแบบนี้เรื่องระหว่างพวกเขาทั้งสองคนน่าจะตัดสินใจได้แล้ว อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถบ่นหรือตั้งคำถามได้เลย ทำได้เพียงปลอบใจตัวเองที่ก่อนหน้านี้บอกกับหลูจื้อว่าให้เขารับมือกับที่บ้านและอธิบายกับคุณย่าของเขา ถ้าตอนนี้ตัวเองกลับรู้สึกไม่สบายใจหรือหึงขึ้นมา แล้วไปหาเรื่องทะเลาะโดยไม่มีเหตุผล แบบนั้นก็เหมือนกับกำลังตบหน้าตัวเอง แล้วจะทำอย่างไรให้เขาสังเกตตัวเองออก หลังจากคิดเรื่องนี้สักพักเขาจึงตัดสินใจกดถูกใจให้กับโพสต์ของหลูจื้อทันที